ฮัลโหลครับ
ครับใครครับ
อันนี้เบอร์หนึ่งพูดครับ
โอ้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับเบอร์หนึ่งเอง
เออเนาะเบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สี่หรือเบอร์สาม
เราเบอร์สี่
อ๋อเพื่อนเบอร์สี่เหรอ
เราเบอร์สาม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่ที่ทะเล
เราอยู่แถว
ทะเล ทะเลอันดามันใช่ไหม
เหมือนทะเลทรายแต่ว่ามันน่าจะอะไรมัน
เป็นมอส
เฮ้ยตกใจนึกว่าคน
จะเป็นผีใช่ไหมมันเป็นผีใช่ไหมไม่ใช่คนใช่ไหมเนี่ยตกลง
เราตกใจคนตกใจ
อ๋อคนมาอยู่ไหนคนมาอยู่ไหน
คนอยู่ด้านหลังคนอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวเรารีบไปช่วยเลย
อยู่ไหน
ไปแล้ว อยู่ด้านหลังเหรอเรารีบไปหนูรีบไปยิงเลย เราแป๊บนึง
เอาไม่บอกอ่ะ มันอยู่ไหนเพื่อนไม่บอกอ่ะ เอาเหรอ
อยู่ข้างบนไหน
ครับ อยู่ข้างบนกระดูกครับ
อยู่ข้างบนกระดูกโอเคเดี๋ยวไปหา
โอเคครับผมรออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน
เดี๋ยวถ้าเราตายนะชุบเราด้วยนะเพื่อน
โอเค
เอาตายกันหมดแล้วเหรอไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วไม่กล้าไปแล้ว
ใช่
หาที่ชุบหน่อยเพื่อน ตั้งไอ้วอลเลยนู่นนี่นั่นอ่ะ
ใช่มันตั้งไอ้วอลนู่นนี่นั่นเราก็สู้ไม่ได้เลยนะใช่ไหม โอเคครับ
เราจะเอาเหรียญมันมาหาตู้แล้วก็มาซื้อของก็ได้
เหรอครับใครครับ
ตรงไหนครับ
ไปชุบได้ยังเพื่อน ไม่ต้องชุบแล้วนะตอนนี้อ่ะ
เนอะใจเย็นๆเรารอได้
เยี่ยมมา
มีคน เอารถไปชนมันเลย โอ้เก่งมากเลยครับเอามันเอามัน
เราไปชุบให้เราหน่อย
ไปไหนแล้ว
ไหน
ยิงยิงยิง เก่งมากเก่งมาก
อุ๊ย
บนเขาบนเขา ตัว เรียบร้อยฮะแตก
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วแต่เรา วิ่งขึ้นรถเรา
อ้าว
ใช่ใช่
เห็นแล้วเราเห็นแล้ว
ใช่ใช่เพื่อนกำลังชูให้อยู่ชุบเรา
ผู้ดีใจ
เราชื่ออะไรกันบ้าง
ไม่บอกหรอกเอาไว้เป็นความลับ เหมือนที่เราเล่นมิดิโว
โอเค
ที่มันเป็นนั้นอะ
ไม่ไม่ครับใช่ไหม
มันไม่เหมือนไมน์คราฟต์นิดหน่อยแต่ว่ามันจะมีพวกปืน
มีปืนด้วยเหรอ
มิดิโวมันจะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนไมน์คราฟต์นั่นแหละแต่ว่ามันจะมีปืนพวกปืน
แล้วเราเหลี่ยมไหม
<laughs>
แล้วเราเหลี่ยมไหม
มีไหม มีไมค์ครับด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
เราเคยเล่นไมน์คราฟกันแล้วเหรอโอ้นึกว่าไม่เคย
เคยเล่นเคยเล่น มันเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหม
ใช่มันเป็นเหลี่ยม
ถ้าเราไปกดตรงเหลี่ยมๆมันก็จะแบบสะดุ้งใช่ไหม
ๆใช่
ต้องการปืนที่รัวครับถ้าปืนไม่รัวแล้วเราจะสู้ไม่ได้
ต้องเล่นไมน์คราฟ
อ๋อมันต้องแบบชักปืนรัวๆใช่ไหม
ไอ้ที่มันมีปืนอะมินิโวถ้ามันไม่มีปืนหรือว่ามันมีแต่ดาบเนี่ยมันไม่ครับ
มันคือ Minecraft
เราเคยเล่นไมน์คราฟเราเคยสร้างบ้านสวยๆมากกว่านี้บ้านหลังใหญ่ด้วยนะ
บ้านกันเรามีห้องใต้ดิน
โอ้เรามีห้องบนหลังคานะ
เรามี เรามีสองชั้นอะ
เรามีห้าชั้น
โอ้ย
โอ้ my god เป็นตึกหรือว่าคอนโดนะฮะทำไมถึง
มันคือบ้านส่วนตัวเราเอง
อ๋อ
อ๋อเหมือนคอนโดเลยอะเรื่อง
บ้าน
free fire กันต่อดีกว่า เนี่ยวงจะบีบ เราชื่อว่าน้องธันวา
เบอร์ อ๋อธันวาธันวาแล้วมีนาใช่ไหมธันวาแล้วอะไรต่อ แม่ธันวาแล้วอะไรต่อ
เรามีเพื่อนเราชื่อว่ากัปตัน
อ๋อกัปตัน
ที่อยู่โรงเรียนเราอะมีเพื่อนเราชื่อว่าธันวาด้วยนะในโรงเรียนเราอะ
อ๋อ อยู่บนเรือเลยใช่ไหมเขาจะขับเรือลำดำน้ำไปโรงเรียนใช่ไหม ถูกปะ
เพื่อนขอยาหน่อยเราไม่มียา
เราก็ไม่มียาเราก็ไม่มียาเพื่อน
เกมมันค้างค้าง
สาวทักหรือเปล่า
เกมมันค้างค้างเพื่อน
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนมีสาวเยอะใช่ไหมเกม
ไม่รู้แต่อาจจะเป็นเครื่องเก่า เอาเฮ้ย กูหนีแล้วจ้า
เข้าวงเข้าวง แต่ก็อดเล่นกันหรอกไม่มีเหรียญเด้อ
สอบไปภาพเสร็จแล้วจะทำอะไรก็ได้
สอบ
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
โอ้ยเราล้มอีกแล้วเพื่อน
เอาทำไงเนี่ย
ไม่ได้ นี่แน่
หมูชุบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราชุบให้นะนาย
คือว่าเราน่ะเขาอยู่แถวแถวนั้น หมายเลขหนึ่งต้องชุบหน่อย
โอเคครับกำลังชุบครับหมายเลขหนึ่ง
เรานี่มันจะได้เร็วๆ
ดีเพื่อนดีมาก
ครับ
สีแดงเนี่ยคือสีแดงเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ตัวสีแดงที่มันมี skin นะเออเดี๋ยวมาช่วยกันชกอ้าว
มาช่วยกันชุบ อย่างนี้ก็มี เราเพิ่งมาเล่นเกมนี้เหรอ
ใช่แล้วเพิ่งโหลดมา
โหลดมาได้กี่นาทีแล้ว
โอ้น่าจะหลายวันแล้วแหละ
อ๋อคนสองตัว
มีปืนระเบิดเพื่อน
ไม่
เราจะปืนระเบิด
มันมีปืนอันเนี้ยมันมีรถถัง นี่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 เข้าวงกัน
ยังไงอ่ะ มันติดภูเขา
มีปืนระเบิดเพื่อน
สองคน
ใครเอาปืนใครมีปืนระเบิดเอามาให้เราเลยเอาใครมีปืนระเบิดเอามาให้เราเลย
ข้างหน้ามีคน
เรามีปืนระเบิด
ฮะ
พี่เบอร์สี่ข้างหน้ามีคนครับ
เปล่ามันมีแต่พุ่มไม้กับปืนระเบิดนะเพื่อน
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเป็นเบอร์
โอ้ยหาที่ชุบแม่
ว้าย ไป ปอยแคมป์เลยดักยิงเหมือน PUBG เลยอ่ะ
อ๋อ
กำลังไปดูเบอร์หนึ่งอยู่กำลังไปดูเบอร์หนึ่งอยู่ เพื่อนเบอร์หนึ่งทำไมเลือดเพิ่มขึ้น
โอ้ยมันอยู่ข้างบน
จาก 200จะเป็น 220
โอ้ยช่วยเราด้ว
โอ
ย้
ไม่ทัน อยู่ไกล
ใช่อยู่ไกลไม่น่าเลย
ๆข้างหน้ามันยิงกันอะ
แตกแตกแตกแล้ว
ให้แอบช่วยดิ เอ้า
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย ลงมาลงมา
มันอยู่ไหน ลงมาลงมา
โอเค
ลงมา
อ๋อนู่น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  ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ปั๊มยาก่อน
เอาขังทำไม
ขังไม่ให้มันมาไงโอเค
เร็วจะโดนวงบีบนะ
ใช่ใช่วงบีบเจ็บมากนี่
ยิงแล้วไง เฮ้ยสองตัวสองตัว
เราเสียเปรียบนะ
โอ้เยอะมากเลย เยอะเกิน
เราเสียเปรียบนะ
ไม่น่ามาทางนี้เลยแฮะ
อุ้ย คนนี้เก่งอ่ะเขาเล่นเก่งอ่ะ
โดนไล่โดนไล่ โอ้ อยากเป็นสไปเดอร์แมนช่างใหญ่อะ
ชักยายโชว์เลย ยิงเลยยิงเลยจะได้รู้ว่าสไปเดอร์แมนของจริงเป็นยังไง
โอ้โอ้มันหัน
เอาเฮ้ย
โอ้โห
แหมไม่รู้